เลื่อยจิ๊กซอว์ BERALA MT สี่สามหนึ่ง กำลังไฟสูง สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ ความทนทานที่สูง และควบคุมง่ายสำหรับงานเลื่อยไม้และโลหะทุกรูปแบบ สวัสดีครับ วันนี้มีของดีมีคุณภาพมาแนะนำช่างทุกท่านนะครับ แนะนำสินค้า BERALA เลื่อยจิ๊กซอว์รุ่น MT สี่สามหนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอาชีพของช่างดังต่อไปนี้ครับ กำลังไฟมาก ด้วยกำลังไฟ สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ ทำให้เลื่อย MT สี่สามหนึ่ง มีประสิทธิภาพสูงในการทำงานทั้งในงานเลื่อยไม้และงานเลื่อยโลหะ การตัดที่หลากหลาย สามารถตัดวัสดุทั้งไม้ สูงสุด ห้าสิบห้า มิลลิเมตร เหล็ก สูงสุด ห้า มิลลิเมตร และอลูมิเนียม สูงสุด สิบ มิลลิเมตร ทำให้เป็นเลื่อยที่หลากหลายในการใช้งาน ความสะดวกสบายในการใช้ดังนี้คือ ลักษณะโค้งเว้า เลื่อยถูกออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับงานเลื่อยลักษณะโค้งเว้าได้ เพิ่มความหลากหลายในการใช้งาน ด้ามจับทำจากยางอ่อน ด้ามจับทำจากยางอ่อนพิเศษ ช่วยให้ผู้ใช้งานทำงานได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้น และไม่ลื่นมือในระหว่างการใช้งาน ความทนทานและควบคุมง่าย ความทนทาน เลื่อย MT สี่สามหนึ่ง มีความทนทานต่อการใช้งานทุกรูปแบบ แม้ในงานที่ต้องใช้กำลังมาก ปุ่มล็อกและควบคุมความเร็ว มีปุ่มล็อกเพื่อควบคุมความเร็วในการทำงานให้คงที่ ทำให้งานเลื่อยเป็นไปอย่างเป็นระบบ นวัตกรรมและคุณลักษณะเสริมมีดังนี้ ต่อเข้ากับเครื่องดูดฝุ่น สามารถต่อเข้ากับเครื่องดูดฝุ่นได้เพื่อเก็บฝุ่น เพิ่มความสะอาดในระหว่างการทำงาน เงียบและสั่นสะเทือนต่ำ ทำงานเงียบและมีระดับสั่นสะเทือนต่ำ ทำให้การใช้งานเป็นไปอย่างสบาย สร้างประสบการณ์ทำงานที่สะดวกและมีประสิทธิภาพสูง BERALA เลื่อยจิ๊กซอว์รุ่น MT สี่สามหนึ่ง ครบถ้วนคุณสมบัติและนวัตกรรมที่ทำให้การทำงานเลื่อยเป็นเรื่องที่น่าสนใจและสะดวกสบาย ทั้งความทนทาน ควบคุมง่าย และคุณสมบัติเสริมที่เพิ่มความหลากหลายในการใช้งาน สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่แนบไว้พร้อมนี้ ขอขอบคุณครับ